บ่ทันได้เคลื่อนหรอวะ <coughs> บ่ทันได้เห็นหามออกมาเด้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านนาหนองผือเมืองสองคอนเนาะ มาส่งสการพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นา พ่อใหญ่เคยเพิ่นเป็นคนปัวน้องไก่น้อยตอนที่น้องไก่น้อยบ่สบายตอนนั้นเนาะ มาปัวนำเพิ่นแต่ก็เที่ยวมาเป่านำเพิ่นแต่ตอนนี้เพิ่นได้เสียชีวิตแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาส่งสการเพิ่น อยู่บ้านนาหนองผือเมืองสองคอนเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็สิเว้าบ่ดังปานใดเพราะว่าบ่แม่นเขตเฮา <laughs> เว้าเพ่งๆคืออยู่บ้านก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเคลื่อนศพ ตอนนี้ก็ กำลังสิเคลื่อนศพ กำลังเคลื่อนศพแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่นาบ้านนาหนองผือเพิ่นเป็นพ่อหมอปัวคนเนาะปัวแบบว่า แบบโบราณน่ะนะเนาะพี่น้องปัวแบบเป่า ปัวหลายๆคนนั่นแหละบ่ได้มีแต่น้องไก่น้อยดอก มีหลายๆคนหลายๆบ้านมาปัวนำเพิ่น ย่างไปบ่ ย่างไปบ่ โอ้ตะแลว่ะย่างไปบ่ <laughs> ขี่รถไปก็คือเก่านั่นแหละ
มานะมานะก็พอมา
ขามาน่ะใครอยู่หักตอนขี่รถไปนี่มันสิแบบอืดอืด
มันพอดีรำคาญ
เออ
คันมีทางมาเลยทางนั้นใครอยู่ กลับมา
คนก็หลายเติบบัดลบมากะรถคันได้ว่างกะโดดขึ้นรถ <laughs> มาฮอดป่าช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนที่แห่มานะมันถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง มันติดลิขสิทธิ์ เฮาเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าช้าเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สิเข้าไปวางเพลิงเนาะ ก็สิมีดอกไม้จันทน์อันหนึ่ง เฮาก็สิเข้าไปวางเพลิง แม่นแท้นั่น บ่กว้างส่ำบ้านเฮา แม่ขาว คนก็หลายพี่น้องเอ้ย คนก็หลายแฮง ก็สิไปตบน้ำหอม นะพวกบ่ แล้วแต่ แนวใดก็ได้ ตอนนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็กำลังทำศาสนา ทำพิธีทางศาสนาเพิ่นเนาะ และเฮาก็สิได้เมือ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ ถิ่มเจนาแดงไว้ คนก็หลายแฮงพี่น้อง แต่ว่าตอนที่แห่มาเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าตอนที่แห่มาเฮาบ่ได้ถ่าย เพิ่นเปิดเพลง อันนี้ก็สิเป็นพ่อใหญ่นาบ้านนาหนองผือเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นพ่อหมอเป่าคน ปัวคน ปัวคนหลายๆ หมู่บ้านเนาะ เป็นลูกศิษย์ลูกโยมเพิ่นก็สิมาหลายมื้อนี้ มากับพ่อไอริน และก็เจ๊นาแดง สิขึ้นนำเฮาหรือสิขึ้นไส เฮาก็สิได้ขับรถล่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับพี่น้อง ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีเนาะ เพิ่นก็เคยรักษาคนมาหลายต่อหลายหมู่บ้าน ก็เลย ก็คิดเห็นบุญคุณกันเนาะพี่น้อง ก็เลยมาส่งสการเพิ่นมื้อนี้ก็ ลูกก็ไห้จนว่าบ่ได้ไปส่งพ่อพี่น้องเอ้ย ไห้จนว่าเป็นลมเป็นแล้ง อยู่เฮือนจนบ่ได้ออกไปส่งพ่ออยู่ป่าช้า ไห้อีหลีอีหลอ คือว่าแหละเนาะ การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ บ่ว่าไผเนาะ เป็นกันคู่คน เฮาเห็นลาวไห้ เฮาฟ้าวหนีเลยพี่น้องเอ้ย สงสาร คิดใส่เจ้าของแหน่ก็ปานนี้เนาะ คิดตอนเจ้าของ ลูกสาวผู้บ่ทันได้เคย ผู้บ่ทันได้มีครอบมีครัวนะพี่น้อง ไห้จนว่า ไห้เป็นโอกโอกจนเป็นลมเป็นแล้ง ตอนเคลื่อนศพพ่อออกจากป่าช้านะเนาะ เฮาก็ฟ้าวออกหนี เพราะว่าย้านไห้นำเพิ่น อดเอาเนาะ บ่ว่าไผเนาะพี่น้อง ถืกเบิดคู่คน แต่ว่ามันทำใจบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นบ่ได้ดนพี่น้อง เป็นแป๊บเดียวนะ เพราะว่าศีลก่อนๆ นะ เฮายังพาลูกชายเฮามาเป่าอีก ศีลก่อนๆ เฮายังพาไก่น้อยมาเป่านำเพิ่นอยู่ บ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้เนาะ เพิ่นก็เป็นแป๊บเดียว ก็เหลือแต่ความทรงจำที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เคยปัวผู้ปัวคน ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลาย มื้อนี้ก็ได้คิดเห็นบุญคุณเพิ่น มาส่งเพิ่นไปสวรรค์ชั้นฟ้า ไปเกิดบ่อนดีเทิงสุข เฮาก็มากันสามคน มากับอันผัวป้าวา แล้วก็เจ๊หน้าแดง แล้วก็เฮาเองเนาะ มาสามคน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับพี่น้อง ก็สิได้เมือลงคลิปอยู่เถียงพู้นแหละเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากเบิ่งฝากชมเนาะ เพื่อสิมีรายได้เจือจุนในครอบครัว แล้วก็ซื้อนมให้ลูก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สบายดี